แนวคิดเรื่อง Generation มาจากไหน จริงๆ เป็นแนวคิดที่นักสังคมศึกษาเพิ่งจะพัฒนาขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 20 คำว่า Generation แต่เดิมหมายถึงรุ่นของคนในครอบครัวเป็นหลัก เช่น รุ่นพ่อ รุ่นปู่ รุ่นทวด จนกระทั่ง คาร์ล แมนไฮม์ นักสังคมศาสตร์ชาวฮังการีน ตีพิมพ์งานชื่อ The Problem of Generation ในปี 1923 เสนอว่าผู้คนในสังคมจะได้รับอิทธิพลจากบริบททางสังคมและทางประวัติศาสตร์ ของคนในยุคยุคหนึ่งที่เกิดและเติบโตขึ้นท่ามกลางเหตุการณ์ใหญ่ๆ บางอย่างร่วมกัน ก็จะมีลักษณะอย่างหนึ่ง และลักษณะนั้นๆก็จะมากำหนดอนาคตของโลกใบนี้ต่อไป อย่างไรก็ตาม จริงๆ แล้วโครงสร้างของสังคมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเมือง สังคม เศรษฐกิจในช่วงนั้น ที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ประชากรในยุคแรก หรือกลุ่มที่เรียกว่า Lost Generation เหตุการณ์ที่สำคัญที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนยุคนี้ก็คือ การเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง Greatest Generation หรือที่รู้จักกันว่า GI Generation คนกลุ่มนี้คือยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง พวกเขาจึงมาเป็นกำลังหลักของการต่อสู้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อสงครามสงบเกิดสภาพเศรษฐกิจตกต่ำไปทั่วโลก คนรุ่นนี้จึงเป็นกำลังสำคัญในการฟื้นฟูและพัฒนาเศรษฐกิจให้กลับมาดีขึ้นอีกครั้ง ผู้คนในยุคนั้นมีความเป็นทางการสูง ผู้ชายจะใส่สูทผูกไทเมื่อออกจากบ้าน คนในสังคมจะมีแบบแผนปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน ยุค Silent Generation คนรุ่นนี้จะมีไม่มากเท่ารุ่นอื่นๆ เพราะเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพอดี และหลังจากนั้นก็เข้าสู่ยุคเศรษฐกิจตกต่ำ ดังนั้นผู้คนจึงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก ต้องทำงานหนักในโรงงาน ผู้หญิงเริ่มออกมาทำงานนอกบ้านกันมากขึ้น Gen B หรือ Baby Boomer สาเหตุที่เรียกเช่นนี้ เพราะว่าหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สอง บ้านเมืองที่ผ่านการสู้รบได้รับความเสียหายอย่างหนัก ประชากรที่เหลืออยู่ในแต่ละประเทศจึงต้องเร่งฟื้นฟูประเทศให้กลับมาแข็งแรง มั่นคงอีกครั้ง แต่ทว่าสงครามที่ผ่านพ้นไป ก็ได้ลดกำลังพลหรือประชากรและแรงงานไปเป็นจำนวนมาก ประเทศเหล่านี้จึงขาดแรงงานในการขับเคลื่อนประเทศ คนในยุคนั้นจึงมีค่านิยมที่จะต้องมีลูกหลายๆคน เพื่อสร้างแรงงานขึ้นมาพัฒนาประเทศชาติ จึงเป็นที่มาของคำว่า Baby Boomer นั่นเอง ปัจจุบันคนยุคนี้คือคนที่มีอายุตั้งแต่ 49 ปีขึ้นไป และเริ่มเข้าสู่วัยชราแล้ว คนกลุ่มนี้จึงเป็นคนที่มีชีวิตเพื่อการทำงาน เคารพกฎเกณฑ์กติกา มีความอดทนสูง ทุ่มเทให้กับการทำงานและองค์กร Gen X หรือ Generation X เกิดมาพร้อมในยุคที่โลกมั่งคั่งแล้ว จึงใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เติบโตมากับการพัฒนาของวิดีโอเกม คอมพิวเตอร์ สไตล์เพลงแบบฮิปฮอป และอาจทันดูทีวีจอขาวดำด้วย ปัจจุบันคนยุค Gen X เป็นวัยทำงาน มีอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไป พฤติกรรมของกลุ่มคนนี้เด่นชัดมาก คือชอบอะไรง่ายๆ ไม่เป็นทางการ ให้ความสำคัญกับเรื่องความสมดุลระหว่างครอบครัวกับงาน มีแนวคิดการทำงานในลักษณะรู้ทุกอย่าง ทำทุกอย่างได้เพียงลำพัง ไม่พึ่งพาใคร Gen Y หรือยุคมิลเลนเนียร์ ก็คือคนที่เติบโตมาท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง และค่านิยมที่แตกต่างระหว่างรุ่นปู่ย่าตายายกับรุ่นพ่อแม่ แต่ก็รับเอาความเจริญรุดหน้าของเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตเข้ามาแทรกอยู่ในการดำรงชีวิตประจำวันด้วย ยุคนี้จะเป็นยุคที่เศรษฐกิจกำลังเติบโตเป็นอย่างมาก ทำให้พ่อแม่ที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในชีวิต จะดูแลเอาใจใส่ลูกๆเป็นอย่างดี เด็กยุคนี้จึงมักจะถูกตามใจตั้งแต่เด็ก ได้ในสิ่งที่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่ไม่ค่อยได้ มีการศึกษาดี มีลักษณะนิสัยชอบการแสดงออก เป็นตัวของตัวเองสูง ไม่ชอบถูกบังคับ ไม่ชอบอยู่ในเงื่อนไข ชอบเสพข่าวสารผ่านช่องทางต่างๆที่หลากหลาย มีอิสระในความคิด กล้าซักถาม ปัจจุบันคนกลุ่มนี้อยู่ในทั้งช่วงวัยเรียนและวัยทำงาน และจากการที่ยุคนี้เป็นยุคที่มีเทคโนโลยีเข้ามามาก จึงไม่น่าแปลกใจที่คนกลุ่มนี้จะมีความสามารถในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร ชอบงานด้านไอที และใช้ความคิดสร้างสรรค์ Gen Z คือคำนิยามล่าสุดของคนรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบัน เติบโตมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่อยู่แวดล้อม มีความสามารถในการใช้งานเทคโนโลยีต่างๆ และเรียนรู้ได้เร็ว เพราะพ่อแม่ใช้สิ่งเหล่านี้อยู่ในชีวิตประจำวัน แต่สิ่งหนึ่งที่เด็กรุ่น Gen Z แตกต่างจากรุ่นอื่น สมัยที่ยังเป็นเด็กอยู่นั้นก็คือเด็กรุ่นนี้จะได้เห็นภาพที่พ่อแม่ต้องออกไปทำงานทั้งคู่ ต่างจากรุ่นก่อนๆที่อาจจะมีพ่อแม่ไปทำงานคนเดียว เหตุผลนี้ทำให้เด็ก Gen Z หลายๆคนจึงได้รับการเลี้ยงดูจากคนอื่นมากกว่าพ่อแม่ของตัวเอง กลุ่มสุดท้าย นิยามไว้ว่าเป็นกลุ่ม Gen Z แต่เกิดจากกลุ่มของ Baby Boomer และ Gen X ที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองให้มันสนใจเรื่องเทคโนโลยีมากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วพวกเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เพราะในยุคของเขานั้นไม่มีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามามากเท่าไหร่ แต่ด้วยสังคมนั้นเปลี่ยนไปจึงต้องปรับตัวตามให้ทันโลก พฤติกรรมเด่นชัดคือสังคมออนไลน์เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ชอบเข้าไปอัปเดตข้อมูลติดตามเรื่องราวต่างๆจากโลกไซเบอร์ จะเห็นได้ว่าพฤติกรรมของคนในแต่ละยุคนั้นก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป ทำให้พอจะทราบลักษณะนิสัยพื้นฐานของคนในยุคต่างๆได้บ้าง เป็นประโยชน์ต่อการนำไปใช้ ในการบริหารคนหรือปรับตัวของเราเองให้สามารถอยู่ร่วมกับคนในยุคต่างๆได้ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ